สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆอาจารย์ทุกท่าน และ ท่านที่ชื่นชอบ หลวงพ่อรวย ปาสาทิโก วันนี้จะพามาชมเหรียญ เสมาสรงนำ้เสาร์ห้า ปี 2557 เหรียญรุ่นนี้ เป็นเนื้อทองฝาบาท สอดไส้ทองแดงนะครับ ออกแบบได้สวยงามมากเลยครับผม ครับเนื้อทองฝาบาทนะครับ สอดไส้ทองแดงนะฮะ ครับ สภาพสวยๆนะฮะ พร้อมเรียมเลยครับผม อยู่ด้านหลังนะครับผม สอดไส้ทองแดงครับผม รุ่นนี้สร้างน้อยนะครับ สร้างแค่ 1,999 ชุดเท่านั้นเองนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญกรรมการฮะแยกชุดมาครับผม เป็นเหรียญกรรมการนะครับ หายากครับสวยๆครับผม สภาพเดิมๆนะฮะ ขออนุญาตไม่แกะเลี่ยมนะครับผมพอดีเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ นะฮะสภาพสวยงามมากเลย สร้างแค่ 1,999 ชุดเท่านั้นนะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อนะครับ ครับออกแบบได้สวยงามมากนะครับผมรุ่นนี้ครับผม ครับจมูกโด่งๆนะครับ จมูกโด่งมากครับไม่แตะนะครับ ดูความคมชัดนะครับผม เส้นผมหลวงพ่อก็จะตั้งๆนะฮะเส้นเล็กๆอย่างนี้ฮะอย่างนี้คมชัดเลยดูเส้นผมหลวงพ่อนะครับ เส้นเล็กๆตั้งๆหน่อยนะครับผม พื้นผิวก็จะเรียบตึงนะครับ นะฮะ ผิวทำธรรมชาตินะครับ ลายกระหนก ลายกระหนกด้านบนนะครับผม ก็จะคมชัดลึกนะครับผม คมชัดลึกมีมิติ ครับ ครับดูกระหนกข้างนะครับผม กระหนกข้างก็ต้องคมชัดลึกแบบนี้นะครับ นะครับผม ดูฟอนต์หนังสือนะฮะ ฟอนต์หนังสือหลวงพ่อรวยนะครับคมชัด แท่งๆเลยนะครับ ครับผม นะครับธรรมชาติผิวพรรณเป็นแบบนี้นะครับผม นะฮะ สวยงามนะครับผม ครับจมูกโด่งนะครับ จมูกสวยนะครับ สภาพสวยกิ๊กเลยครับผม ตอนนี้ดูขอบตัดนะครับนะฮะขอบตัด ธรรมชาติก็ขอบตัดก็ตัดฉีกนิดนึงฮะธรรมชาติของเหรียญแท้นะครับผม ครับมาดูด้านหลังนะครับผม ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังธรรมชาตินะฮะ ผิวต้องเรียบตึงแบบนี้นะครับแท้เลยครับผมตรงนี้ดูง่าย ที่ผมเคยบอกประจำนะครับถ้าเพื่อนๆชำนาญนะครับ ดูแค่ผิวพรรณก็รู้เลยครับว่าเกแท้นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูกันบ่อยๆก็จะรู้เลยครับ ดูแค่ผิวก็รู้เลยครับเกแท้ได้ครับผม แต่เหรียญนี้ผมก็ยังไม่เคยเห็นเกนะครับ ยังไม่มีเกนะครับรุ่นนี้ครับผม เกน่าจะทำยากครับเพราะว่าต้องสอดไส้แบบนี้นะครับ เนี่ยสอดไส้ทองแดงเนี่ย เกทำไม่ทำได้ทำไม่ได้นะครับเกแบบนี้ครับ นะครับผม จะให้ดูหมายเลขนะครับผม 1125 number number 125นะครับผม ก็ ด้านขวาเนี่ยอาจจะต่อกกกรรมการนะครับนะ ฮะต่อกรรมการนะครับผม แล้วใกล้ๆกรรมการก็จะมียันห้า ต่อเขียนว่ายันอุแต่ว่ามีเลขห้าด้านล่างยันนะครับ ยันห้านะครับผมนี่ฮะ ต้องคมๆแบบนี้นะครับนะฮะนี่ฮะ นะครับ number 125ฮะ คมชัดลึกนะฮะเส้นเล็กนะครับผม สอดไส้ฮะอันนี้สอดไส้นะทำยากนะครับ ดูฟอนต์ตัวหนังสือนะต้องคมเป็นแท่งแบบนี้นะครับ สวยงามมากเลยครับผมเนี่ย เป็นพันธรรมชาติครับผม ตัวนี้เป็นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อนะครับ เพื่อนๆถ้าสนใจนะฮะแบ่งปันให้นะครับ เหรียญนี้เอา 5,500 นะครับ ครับ ครับ หาไม่ง่ายนะครับรุ่นนี้ครับเพราะสร้างน้อยมากเลย นะครับผม 5,500 นะครับผม ครับเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับผม ขอบคุณมากครับ